Into the motherland the German army marched. Congress side by side to stop the Nazi charge. Panzers from Russian soil, a thunder in the east.
แหลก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  โอ้ย Exalt Exalt จ๋า deploy deploy แล้วเร็วเฮ้ย deploy มา3วิแลก โอ้เดี๋ยวเสถียรนะเฟรมเว้ย นี่แหละครับนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากมา auto match สดๆเนี่ย คูบูมาโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมลินเซโต้ในเกม Company of Heroes 2ครับ ใน auto match อันนี้เล่นสดนะไม่ได้ replay ไป คือเล่นสดก็เล่นได้จริงครับแต่พอกดอัดแล้วมันจะประมาณไม่เก็ตนะ X เดีย โอเคสายผมเล่นก็สาย Exalt Mechana Exalt ครับ รู้สึกคนที่มาอยู่ผมเนี่ยทีมด้วยกัน2คนเนี่ยพี่แกมาด้วยกันมั้งเห็นทักทายกันอยู่ไม่ได้เจอกันนาน บ้านไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ไป MG อ้าวนี่เอ้ยเน็ต โอ้ยเซ็ง อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นสดนี่แหละเน็ตมันจะหลุดๆติดๆเนี่ย ไป โอเคแล้วก็คือบางคนเวลาเล่นสามชายกันนะครับเขาจะชอบสแปมมาแต่ Exalt Grenadier เว้ยแต่สำหรับผมอะ Exalt คืออะไรเว้ยเอามาแค่หน่วยเดียวหน่วยรับตีน ฮัลโหลใครเนี่ยโอ้โห อย่าเพิ่งแหลก คุณแหลกมาก MP40 รู้จักไหมคุณล่าหนีเหรอคุณล่าหนีเหรอ คุณล่าหนีเหรอ คุณล่าใช่ไหม ยิงถึงตัวเราจะบานแต่เราใช้ MP40 ไฟ โอเคดีทีไปได้ เดี๋ยวเกมอยู่ไกลเลย ไป เฮ้ยนู่นยิงนู่นยิงนู่นพี่ เดี๋ยวมันจะมาเบิร์นเรา ไม่ต้องมาฮูร่า พินไปซะ โอเค แล้วก็อัพไป ฝั่งเพื่อนแล้วก็รู้สึก จะงานหยาบอยู่พอควรนะ แต่มันมี Oberkommando คอยช่วยอยู่มั้งของผมนี่ยืนหยัด stand alone ไปธงอย่าเพิ่งยึดเอากระสุนก่อน Engineer มานี่เลยเอง นั่นนั่นนั่นตุนั่นนั่นนั่นว่าแต่ตัดพอยซ้ำแหม sandbag ไอ้งีเงาเอ้ย มันบ้านตูไอ้นี่ you not right you are not right แกไม่มีสิทธิ์You are not right แกไม่มีสิทธิ์ เอาอ้อมล้อมล้อม แล้วก็เน็ตก็หลุดครับตามเคย แม่ ตอนนี้ก็สามารถเอา scout car มาได้แล้วครับ รีบเตรียมตัวอ้อมแนวข้าศึกก่อนดีกว่า ไปรวมพล Grenadier กัน ให้ Pioneer ไม่ต้องมา Pioneer เราหน่วยงานกลับก็ได้ ไป เรามัน Grenadier spam ไปครับ Grenadier พ่อทุกสถาบัน ไป 4-2 โอเค บ้านสองเดี๋ยว ไม่ยังไม่ต้องเอาดีกว่า เดี๋ยวต้องปั๊มทีไป ค่าศึกนี่ตอนนี้หายไปแล้ว ไอ้มันนี่เฮ้ย Grenadier เอ้ยเดินไปไหน Grenadier คือทหารที่ฝึกมาครับผู้ที่แม่งยิงงงยิงง่ายงงแงงยิ่งกว่าโว Grenadier โอเค ไป อัปเดตเสร็จแล้ว ถ้าเจอรถถังนี่ผมต้องถอยอย่างเดียวนะเพราะมันไม่มี anti weapon anti tank weapon มีแค่ฟาวครับซึ่ง2กระบอกมันจะทำอะไรใครได้ไหมเนี่ย ไป Grenadier แล้วสังเกตครับ Grenadier นี่ Assault Grenadier และนี่คือ Grenadier ครับดูหน้าตาพี่ ยืดเลย เอายึดไปยึดไป แล้วก็ตั้งเทสลาไม้ตรงนี้ไม่มีกระสุน
The bunker has been approved with an MG42.
ระเบิดต่อต้านรถถังครับ ตั้งไปเลย ตั้งระเบิดตรงนี้เลยนะไพโอเนีย ไปทหารช่างจู่โจมครับไพโอเนีย อ่ะ จัดการ เรามี 4-2 โอเคครับ ก็ตรงกลางนี่จะสึก Universal Carrier มาจะไปช่วยก่อนดีกว่า ไป Assault Grenadier ดูหลัง โอเคครับไป โอเคแล้วก็ แหลกอีกแล้ว อยู่ไหนฟ้า Universal Carrier ไอ้รถขนครอบจักรวาล กลับตะเข็บคอนสกิป ฮูร่า เอามาก็อย่าเพิ่งมาค้างตอนนี้เฮ้ยเกมเฮงซวยละ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งเฮ้ยยิงเฟ้ยเฮ้ย ถอยก่อน แม่งแหลกพอดีตายห่าเลย
We have lost a squad.
โอ้เจริญ นี่แหละเหตุผลที่แม่งไม่อยากจะเล่น Auto-match ครับแล้วมันก็ค้างไปเลยครับเน็ต Connection Lost เนี่ย ฟึบโอเค 4-2 รอดนั่นก็พอแล้วแล้วก็ค้างอีกแล้วครับเน็ต ไป เสียไอ้นี่ไปเลย Exhaust กัน <coughs> โอ้ ค้าง โอ้โหค้าง โหดูฝั่งพวกเรา
HQ has been upgraded.
คือไปยิงสดกับไอ้นู่นมันก็จะใช่เนาะ
Is now available.
มันก็ไม่ใช่จริงๆไปยิงแบบนั้นอะ แพ้มันก็สมควรแล้ว โอเคก็กลับมาที่บ้านเราซึ่งแม่งโล่งโจ้งเลยโอ้ยแหลก โอ้ย Connection Lost แล้วก็ reconnecting ดีไหมเนี่ยเฮ้ยรีดีเฮ้ย โอเคก็รู้สึกว่าตอนนี้เน็ตน่าจะกลับมาแล้วครับมั้ง ก็ไม่มีอาการ connection lost ขึ้นมาประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็น่าจะกลับมาแล้วเน็ต โอเคสถานการณ์ก็อย่างที่เห็นคือมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวค่อยยีพอยต์ไปกลางก่อน
The enemy is taking our territory.
เฮ้ย น้ำมัน Universal Carrier แม่น่ารัก ไม่ต้องถึงเฟสเฟลเอาไปเลยฟันกันเน็ตไปแดก ได้ตัวมาได้สารเลว กัดยูชวาย มันจะเป็นของรายที่3เฟ้ย โอ้ยเป็นของเยอรมนี ไปครับเราคืออะไรครับเราคือแวร์มาร์คเว้ยผู้ที่สู้เพื่อเยอรมนี ไม่ได้สู้เพื่อทำผู้นำเฮงซวยโอ้โห Vanguard Operation มาแต่ไกลเลย
Ostwind ready for deployment.
มาครับลมตะวันออกออกหรือตายออกหรือตกวะ เฮ้ยเอ็งอะ ไอคนสร้างอะตายซะ เรียบร้อยครับ ไปมีครูดีกว่าเว้ย
We will get there.
ไปครับ มา
Mechanized assault
เอาพี่ยิงสิไปโอ้เจริญ 4-2 ยิงมัน อุ้ยร้อน ยังไม่หิวน้ำโว้ยโอ้ยวอดก้าภาษารัสเซียครับแปลว่าน้ำเปล่า เฮล่าไล่แล้ว นี่ครับ โอ้แมงเน็ตดับอีกแล้ว รู้สึกว่านี่เป็น Guider Commander เองเลยนะ Vanguard Operation เดี๋ยวเน็ตดับตายหาแล้ว ไม่ทันแล้วครับน่าจะรอดยากแล้ว ฟึบหลบไว้เฮ้ยเราคือ ฝั่งนู้นมันอะไรไปนั่นน่ะ อย่ามายุ่งกับชีวิตเรา
A mechanized assault group awaits. We now have assault grenadiers on the field.
ไป ทำไมจะสู้เหรอฮะ เยี่ยมมากพันเปิ้ลนั่นคือคิวละ เราได้คิว จะรอแล้วครับตอนนี้บุกเลย กระแสเป็นของเราแล้วกระแสสงคราม เราได้ครองกระแสครับก็รีบบุกไปซะ ไป มา เช็คไม่ต้องหรอมั้ง ไปนะครับคุมกระแสอยู่ Assault Grenadier สามารถถูกอัญเชิญเข้าสู่สนามรบได้ เอ้ยเน็ตดับอีกอะอย่าเพิ่งดับสิ โอเค อุ้ย ถอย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  ไอเฮงซวยเอ้ย ไอเป็นใครว่ามารังแกน้อง250ตัวเนี่ย Who are you เกมค้างลงรถดีกว่า เพราะว่าโดน damage ครับมันกระแทกคนในรถเดี๋ยวตายหายทั้งหน่วยเอา ลงที่เกือบไม่ทัน โอ้ยมัน delay ก็เป็นอย่างนี้แหละ warp ตลอดเลย ไป ก็คันนี้ก็ทิ้งไปแล้วกันไม่ใช้แล้ว มา ฟึบ <coughs> ตั้ง MG หน้าบ้านมันจะแหละ โอ้โหมันแห่ทางผมเว้ย
The enemy is inflicting losses upon us.
โดนแห่แล้วมั้งทางนี้ รอเข้าหลังมัน ปึ๊บ ถ้ารถมันขึ้นมาตรงผมมันก็เหยียบบึ้มแล้วผมจะเข้าไปเสียบเลย ทำมาเหยียบ ไอ้ชี่มันอ้อม บันไลแล้ว โอ้ย ออดวินไปลุย บันไลสุดๆเลยตอนนี้สถานการณ์
The enemy is attacking one of our forward buildings.
ลงมา ตั้งไปนู่น ไปเร็วไปเร็ว ตั้งเร็ว MG ชิบหายแต่เส้นทอมา เฝ้าก่อนเร็วเฝ้าก่อนแล้วค่อยไอ้เชี่ยไม่ทันแล้วไอ้ถอยแม่งไม่ทัน แม่งคือไม่ทันด้วยเสร็จมัน
Now call in Model E assault guns,
เดี๋ยว ขอไม่ตายอย่างไอ้นี่กันถ้าจะตายก็ลาก MG กลับบ้านด้วย เสร็จ
Our bunker can now accommodate an MG42.
ถอยมานี่ โถ่เว้ย มานี่
Sturmgeschütz 3 version E on the field, Commander.
โอ้ย โห โอ้ย อะไรวะ ไปแล้ว เอาพี่ครับถอยกลับไปก่อนพี่ เมื่อกี้มันมีรถเหยียบกับระเบิดผมอยู่ เรือสตุกอีมา เป็นสัตว์สงครามเลยเว้ยเทิร์นเดอะไทยออฟวอล ฝั่งโน้นกดใช้สกิลวีเดอร์คูรีแพร์เลย ถอยตก อ้าวจัดการเลยเว้ยมีแค่สตุกอีปืนสั้นก็จริงแต่เราคือสตุกไลท์รู้จักไหมสตุกไม่เลือกเราแต่เราไม่ใช่เราไม่เลือกสตุกแต่สตุกก็เลือกเรายิงเด้งด้วย
The enemy is attacking one of our forward buildings.
โอ้เป็นเตอร์มาครับพวกสวรรค์มาช่วยแล้ว โอ้ยถอยดีกว่า โอ้เชี่ย แม่งไง ability คอมพไม มาเรามีเช็คนะครับ ไปเสียกันไอเดียไปแล้วเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเดี๋ยว ถอยบีคลิก บุ๊บหลบได้โว้ย แวนดิออดวิน นั่นมาแล้วครับ โอ้ยิงวืด
A squad of pioneers has arrived.
มา ไป ฝั่งซ้ายขวานี่จัดการได้หมดแล้ว คนจะเป็นเกมสั้นๆครับไม่ยาวมากแล้ว <coughs> โอ้ มา เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเพนเซอร์กระเดียจะบ่นแล้ว ฉันรู้วิธีนะใช้ไม่ใช่เช็คไอ้ยิงไม่ใช่เช็คใส่ รถถังในระยะประชิดเนี่ยเพราะงั้นมึงไม่ต้องเอาไปอ่านหรอกคู่มือเฮงซวยนั่นน่ะ เชื่อฉันว่ามันจะดีขึ้นเอง มา เพนเซอร์กันเดียนี่รู้สึกในประวัติศาสตร์จริงส่วนมากก็ อยู่เข้ากอง SS หมดน่ะทั่วตาของนาซี
Do not let up. The enemy still has 300 points.
โอ้โหเซนทอ คุณอยู่ not red up โอ้ยแหลกอีกแล้ว ป่ะเพนเซอร์โฟมาด้วย เดี๋ยวแมวดำก็ไม่ต้องหรอกเพราะเพื่อนเรามีแล้ว
The enemy is attacking one of our forward buildings.
อ๋อพี่ถอยพี่ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวสตุกไลท์ เฮ้ยเช็คตัว อ่ะดุนไปแดก บึ้ม
The enemy has destroyed one of our forward installations.
โอเคครับตรงนี้นนบึ้มไปแล้วแล้ว MG มาเนี่ย ไป แหมมาซะดีเนาะไอ้พวกนี้ เราต้องการลวดหนามตรงนี้โว้ยโอเคงั้นก็ขุดสิพี่จะรออะไรรอพ้องตัดดิบินหรือ ฝั่งนู้นก็ เราขุดหรือเปล่าลวดหนามกินนี้ เรามีเพสโฟมา เดี๋ยวมาดังเพื่อนเราก็ประจำการอยู่นี่ครับส่วนฝั่งเพื่อนเรา ด้วยชิบหาย เขาตายไปดินแดนพ่อเนี่ย นั่นแหละแมวดำ แมวน่ารักจริงๆเยอรมัน engineering ไป แต่ผมเล่นอะไรคือจริงๆผมชอบไปเยอรมันนะเว้ยชอบตรงพวก ชุดเครื่องแบบอะไรอ่ะชอบจริงๆนะแต่แม่งหาห้องยากๆเพราะแผ่นนี้เยอรมัน OP เว้ยโอเคครับก็จบ GG แล้ว well played ด้วย นะ พาสิบแมงอย่างสั้นเลย ยังอธิบายไม่จบเลยเว้ยน้องแมวผมยังไม่ออกมาเลยแมวดุเนี่ย โอ้
Victory is ours.
ฝั่งเพื่อนเรายังไม่เรียกเขามาครับเดี๋ยวอู้แหลก เฮ้ย <coughs> เบลก็ตามนี้แหละ MG42 มาได้ผมช่างมันเถอะบ๊ายบายครับแล้วก็ก่อยได้